สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนวัน
สวัสดีค่ะ
นวันเมื่อเมื่อวานไปไหนมาคะคุณ
บุ๋ม ไปไปนวดค่ะไปนวด
ไปนวด
ที่ศูนย์ฝึก
อ่า ไม่ใช่
<laughs>
ไปเป็นหุ่นให้ให้นักเรียนนวดที่วิทยาลัยชุมชนเนาะเขามีโครงการเปิด
เออใช่ใช่ เออที่
เปิดนวดเนาะ
ใช่ค่ะ
เปิดสอนนวดเป็นรุ่นที่สามของแผนไทยแล้วนะวันแต่เมื่อวานไปเป็นหุ่นให้เขาเก็บเคสเนาะ
ค่ะ
แต่วันนี้ตามมาที่บ้านเนาะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ติดหมอไหมหรือติดอะไร อันนี้มาทำเล็บขอโทษ ขอดูเล็บหน่อย นี่นี่นี่เดี๋ยวอันนี้ว่า อันนี้แช่มะกรูด แช่มะกรูด
เล็บพังมาก <laughs> เล็บพังมาก
โอ้นี่นี่ นวันขอโทษนะ โอ้หนาความหนาไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมีการขูดเนาะ
เพราะว่าคุณหมอเอาเอาที่ขูดไปไว้ให้แล้วไงขูดทุกวัน
อ๋อที่ตะไบนั่นเหรอที่ตะไบ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ตะไบโอ้นวันน่ารักมาก
อาบน้ำแล้วขูด ถ้าไม่ขูดเนี่ยเป็น
ไหนนวันดูดิ เออ นี่นี่เหลืออยู่แต่มันไม่เยอะ เดี๋ยวจะขูดให้ เดี๋ยวเราจะทำการขูด
ถ้าไม่ขูดได้เยอะเนี่ย ตรงเนี้ย
ขูดแล้วก็ตะไบเนาะไม่ให้มันเป็นเสี้ยนเสี้ยว
ค่ะ
นี่อุ้ยนวันนี่อีตัวเดิมนี่
ไม่กะตัวเดิม
เกี่ยวกับรองเท้าไหมคะ
ไม่ไม่
หรือว่ามันเป็นเอง
เป็นเป็นตามกรรมพันธุ์
เกิดจาก พฤติกรรมการเดิน
<laughs> พฤติกรรมการเดิน
นวันเป็นพฤติกรรมการเดินไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวเราดูแลคุณ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนวานเมื่อวานไปเป็นหุ่นให้ เดี๋ยวคราวหน้ามีอีกจะประชาสัมพันธ์นะ
ค่ะ
รักนะ รักนะคุณนี่รักรักเล็กๆรักเล็กๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
เดี๋ยวทำเล็บก่อน เดี๋ยวทำเล็บก่อนนวันบอกว่าขอบคุณมาก ขอบคุณคุณหมอ ขอบคุณหน่วยงานวิทยาลัยชุมชนที่จัดคอร์สแบบนี้ อ่า ขอบคุณคุณอาจารย์บุตรแล้วก็อาจารย์นุชเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี